สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจออีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนอีกแล้วเช่นเคยครับ รอบนี้เราอยู่กันในเกม Knights of the Wind นะครับ โดยตัวเกมจะเป็นแนว MMORPG นะครับที่มาในรูปแบบของ Adventure RPG นะ ที่ผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นอัศวินในตระกูลของนักล่ามังกรโบราณด้วยนะ แล้วก็ยังมีสัตว์ขี่แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปออกผจญภัยด้วย แล้วก็เอาไปต่อสู้ได้ด้วยเยอะแยะเลยนะครับให้เราสะสมนะ โอเคครับ ส่วนตัวเกมจะมีรายละเอียดเป็นยังไงเพื่อนๆก็รอติดตามชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอเคครับพอเพื่อนเราอินเข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาการสร้างตัวละครนะครับภายในเกมนะ โดยที่อาชีพที่ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะ ก็เป็นนักธนูนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีแล้วกันนะครับเลเวล 25 แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูสายอาชีพภายในเกมกันครับ ว่ามีสายอาชีพอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับ กดบวกไปเลยนะ ก็อันนี้ก็จะมีเกริ่นๆนะ อันนี้เรากดข้ามได้ด้านบนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 4 สายอาชีพนะครับ อาชีพแรกจะเป็น mage นะ แล้วก็เกมนี้นะครับ มี 2 เพศให้เราเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะ อันนี้เพื่อนๆเลือกเอาได้นะครับ สายอาชีพแรกจะเป็น mage นะครับนี่ ถัดมาจะเป็นนักธนูนะครับ ก็เลือกเอาชายกับหญิงนะครับ ก็สวยหล่อแตกต่างกันไปเนาะประมาณนี้นะ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นสายเครื่องดนตรีนะครับ อันนี้ตัวนี้น่ารักมากเลยนะก็จะออกแนวเป็นกึ่งๆ support นะครับ เพราะว่ามี skill heal นะให้กับปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะประมาณนี้ ถัดมานะครับ อาชีพสุดท้ายนั่นก็คือสายอาชีพหอกนั่นเองนะครับ เป็นหอกโล่อย่างนี้นะ ก็สายแท้งนั่นแหละนะครับ ก็เลือกได้ทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะ อันนี้ก็ตัดสินใจกันเอานะครับ ชอบสายอาชีพไหนเนาะเดี๋ยวพาไปลองสร้างกันนะครับ อย่างเช่นสายอาชีพนี้นะเพศชายดูเพศชายก่อนนะครับ ว่าหน้าตาประมาณไหนนะ มันก็จะมีอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ มีการเลือกหน้านะ ชอบแบบไหนเพื่อนๆก็ลองเลือกเอานะแบบนี้ผมชอบหน้านี้นะประมาณนี้ แล้วก็ทรงผมนะ ก็มีให้เราเลือกเยอะอยู่นะ โอ้ทรงนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ แล้วก็เลือกสีผมได้นะแล้วก็เลือกสีตาได้นะ ประมาณนี้สำหรับผู้ชายนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนของผู้หญิงนะครับ ก็จะมีหน้าให้เราเลือกเหมือนกัน ก็จะมีแตกต่างออกไปนิดหน่อยนะ ไม่เหมือนผู้ชายนะครับอันนี้ก็เลือกเอาได้นะ แล้วก็ทรงผมก็มีให้เราเลือกเยอะพอสมควรอยู่นะครับแล้วก็สีผมได้เหมือนกันนะ ก็เลือกกันนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีตานะ จะเป็นแบบตาสองสีก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวไปตั้งชื่อด้วยนะครับ โอเคครับ พอเราสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา UI ภายในเกมนะครับ โดยที่อย่างแรกเลยนะที่เราจะเข้ามานะครับ ก็คือเข้ามารูปไอ้ตรงนี้นะที่ผมชี้อยู่นะ เข้ามากดรูปเฟืองนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่เราเอาไว้ปรับกราฟิกนะ ใครที่มือถือสเปคต่ำนะครับ แล้วก็อยากเล่นนะ ก็ให้ปรับอันนี้นะ นี่ อันนี้คือต่ำสุดนะครับ ส่วนใครสเปคมือถือสูงๆ อยากได้ภาพสวยๆ ให้เลือกมาตัวนี้นะ ตัวเกมก็จะถามนะครับ คุณแน่ใจใช่ไหมที่จะปรับนะ เพราะว่ามันจะกินทรัพยากรเครื่องนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ของเราก็จะลดไวนะ ส่วนใครอยากจะได้ลื่นๆ มากกว่านี้ก็ให้ติ๊กตรงนี้ไปด้วยนะครับ อันนี้เป็น frame rate นะครับ เป็น high frame rate นะ ก็จะทำให้ภาพ smooth ขึ้นแล้วก็ลื่นตามากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นระบบเสียงนะครับ อันนี้จะติ๊กตามผมก็ได้นะครับ มันจะ ครับก็กดสีเขียวก็ได้นะไม่ใช่ปุ่มสีเขียวคือ เราเนี่ยอยากจะลงเองคนเดียวนะครับมันก็จะถามนะถ้าจะลงคนเดียวก็กดสีเขียวไปนะครับอันนี้เรากดสีเหลืองนะแล้วเรากดสร้างได้นะนี่กดปุ่มสีเหลืองนะสร้างนะครับแล้วก็กดโอเคไปนะก็รอนะครับจะมีคนมาจอยนะ ประมาณนี้นะพอเราได้ครบปาร์ตี้แล้วนะอันนี้เราก็มาเลือกนะครับว่าเราอยากจะลง ดันไหนนะเราก็รอให้ทุกคนกดพร้อมนะครับ แล้วก็รอนะ นี่ตัวเกมก็จะพาเข้านะครับนี่แบบนี้ มาพอเข้ามาใน dungeon ก็จะประมาณนี้นะครับลงได้สูงสุด4คนนะ เรากด auto ได้เลยนะครับนี่กด auto ตรงนี้ นะ ก็ตี monster นะ ช่วยกันตีไป หรือจะกด skill เองก็ได้นะครับแล้วก็มีปุ่ม dash อยู่ตรงนี้นะ นี่อันนี้เป็นอาชีพ นักดนตรีนะครับนี่ตัวนี้เลย อันนี้เราก็ ช่วยกันตีไปก่อนนะ ยังไม่ถึงบอสนะครับเพราะว่าดันนี้มันยากนะ มันอยู่ใน คลาสสูงนะครับแล้วก็จะมี quest อยู่ด้านขวาอยู่ตรงนี้นะ ให้เราทำให้เสร็จนะครับมันก็จะมี quest พวกนี้นะ ถือว่าภาพสวยเลยแหละนะ แล้วก็ไอ้บอสนะครับบอสจะมี2หลอดนะข้างบนคือเลือดนะส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น ไอ้หลอดนะครับที่ถ้ามันเต็มเนี่ยมันจะทำให้ บอสเนี่ยติด stun นะครับเนี่ย นี่จะเป็นแบบนี้นะจะติด stun แล้วก็จะไม่โจมตีเรานะแล้วก็จะลดลงไปนะพอหมดปุ๊บบอสก็จะกลับมาตีเราเหมือนเดิมนะประมาณนี้นะ แล้วก็ไม่มีนะครับไม่มีเลือดให้เราปั๊มนะครับ คือถ้าเลือดเราลดเนี่ยให้เรามาเก็บไอ้เม็ดๆเนี่ยครับที่ตกจากบอสตรงนี้นะ เนี่ยไอเม็ดสีม่วงๆนะครับก็คือเป็นเลือดนะหรือว่าจะต้องหาตัวสายนักดนตรีนะครับจะฮิลได้นะใครที่ชอบสายเล่น support นะครับก็ตัวนักดนตรีเลยนะส่วนสายอื่นก็เน้นทำ damage แล้วก็สายโล่ก็แท้งนะครับก็พลังป้องกันก็จะเยอะกว่าสายอาชีพอื่นนะ ดูนะครับว่าจะได้ของส้มหรือเปล่านะ เรียบร้อยนะจบด่านแล้ว ก็จะมีกล่องสมบัตินะให้เรากดเก็บได้นะ เรียบร้อย ไม่มีนะครับได้แค่ของม่วงนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง dungeon นะถัดไปนะครับก็มาดูที่แผนที่อีกนะมันจะมีอยู่อีก quest หนึ่งนะครับจะเป็นป้ายด้านล่างอันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะมันคืออะไรนะครับ โดยป้ายนี้นะจะเป็น dungeon ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับก็คือเราสามารถลงได้นะแต่มีจำนวนจำกัดนะครับก็ประมาณ 1-2 รอบนี่แหละนะเราสามารถมาลงได้นะแล้วก็จะได้รับ item พวกนี้นะแล้วก็มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆด้วยนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นแต้มของ dungeon นะอันนี้ CP ของเรานะครับถัดมาก็ จะมีไอ้ร้านค้าตัวนี้ใช่ไหม อ๋อมันเป็นป้ายเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นป้ายที่เราสามารถลงได้นะก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับ4รอบนะ แล้วก็ยังมีเวลาบอกนะเวลาที่จะ reset นั่นคือตี 5นะก็น่าจะประมาณตี 4บ้านเรานะครับเวลาไทยนะตี 4นะครับก็จะรีนะเราก็สามารถลงได้อีกนะ ก็หา item จากป้ายพวกนี้ได้นะครับ ส่วนไอตัวสุดท้ายอันนี้นะครับมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะมันจะเป็นพวกน่าจะเป็นพวก buff นะครับแต่จะต้องเลเวล28ก่อนนะอันนี้ผมลองเดินไปดูแล้วนะ ถึงจะใช้งานได้นะครับอันนี้นะก็ลองเล่นกันดูนะครับส่วนถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ quest นะระบบ quest หลักจะเป็นสีเหลืองนะ quest รองจะเป็นพวกสีเขียวพวกนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีปลดล็อกให้เราเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะแล้วก็ได้รับรางวัลพวกนี้ด้วยเห็นไหมมันจะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับให้เรา เปิดใช้เวลาที่เลเวลเราถึงนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดภายในเกมนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ